เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView - Motorbike นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นเข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นรุ่น YAMAHA XSR 155 นะครับผมนะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ รถเดิมๆ เลขไมล์น้อยๆเลยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะฮะ เป็นสีน้ำเงินออกกลมๆนะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 155 cc ระบบหัวฉีดนะครับผม คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะ ไฟหน้า LED มาให้สวยๆ สว่างๆเลยครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ คันนี้คือรถสภาพใหม่กริบครับลูกค้าสวยๆเลยนะฮะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดมากๆเลยนะครับผมโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยรถพร้อมขับขี่ใช้งานแน่นอนนะฮะเพราะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ คันนี้นะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ 3,400 โลเพียงเท่านั้นเองนะฮะ มาฟังเสียงท่อกันหน่อยนี่ท่อเดิมนะครับผมเครื่องนุ่มๆเลย ประมาณนี้เลยนะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ